สวัสดีสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับตุ๊กแฟนเพจนะคะ ท้ายหมู่บ้านตุ๊กฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เริ่มร่วงหล่นเต็มที่แล้วค่ะแต่ยังไม่ส้มแบบสุดๆนะคะ เพราะว่าอากาศยัง warm อยู่อากาศยังไม่หนาวจัดนะคะ ไม่หนาวมากๆก็จะอากาศก็จะประมาณ สิบองศา สิบสอง สิบสาม องศาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่หนาวจัดบางทีก็ยัง สิบห้า สิบหก องศานะคะ ก็คือประมาณนี้ก็คือจะยังไม่ยังไม่ร่วงโรยเต็มที่นะคะ อันนี้คือด้านหลังของตุ๊กนะคะ ตุ๊กจะหมุนไปรอบๆให้เพื่อนๆดู อันนี้บรรยากาศท้ายหมู่บ้านก็คือโรงเรียนของเลอันก็อยู่ตรงนั้น โรงเรียนลูกก็ใช้ก็อยู่ตรงนี้ ที่สนามฟุตบอลก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตุ๊กจะหมุนให้เพื่อนๆดู ดูข้างหลังตุ๊กนะ ตุ๊กจะชอบมาเดินตรงนี้นะคะ เขาเรียก Autumn Walk Autumn Walk ก็จะชอบมาเดินกันตรงนี้ เพราะว่าเวลาที่เขาส้มเต็มที่แล้วแล้วแบบ มันสวยมากๆเลยนะคะ นี่แล้วทุกคนก็จะมาวิ่งมาแล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งมีคนวิ่งผ่านไป โอเค เดี๋ยวยังไงถ้าเขาส้มเต็มที่แล้ว เดี๋ยวตุ๊กแฟนเพจจะมาเอารูปภาพมาฝากอีกนะคะ เดี๋ยวไปอีกมุมนึงกันนะคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆ คือต้นนี้ต้นนี้จะจะร่วงหมดแล้วแหละ จะร่วงหมดแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบพร้อมที่จะร่วงแล้ว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสิบวันเนี่ยเขาถ้าลมแรงๆมาเนี่ยก็คือไปหมดแหละค่ะ ไปหมดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคือต้นนี้สังเกตนะข้างหลังตุ๊กนะคะ จะมีอีกต้นหนึ่งที่อยู่ติดกันไงต้นนี้ร่วงหมดแล้วค่ะดูนะคะร่วงหมดแล้วใบจะไม่ค่อยมีแล้ว อืมเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆเนาะ เตรียมที่จะร่วงโรยแล้วนะคะ สีส้มแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตุ๊กจะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดู ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ดูนะเขาเปลี่ยนสี จริงๆจะเป็นสีนี้นะคะ นี่นี่เห็นไหมเขียว แต่ว่าตอนนี้เป็นสีนี้แล้ว ออทอมจะไม่ค่อยมีแดดแล้วนะคะเพื่อนๆ จะไม่ค่อยมีแดดแล้ว ไม้จะแห้ง อันนี้คือแห้งแล้วเตรียมที่จะร่วงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ร่วงลง